ตอนที่ 8 ความจริง ทวนเทพ เครียดไหมเวลาที่คุณนั่งรอคำตอบแล้วแม่งไม่หลุดออกมาจากปากคนพูดสักที เชี่ย 2-3 นาทีรู้สึกเหมือน 2-3 ชาติ ไม่ คุณปรีดีพ่อนายปรียาศาสตร์ส่ายหัว พ่อหมายความว่ายังไงไม่ คุณอาหมายความว่ายังไงไม่ ผมกับนายปริ้นปีศาจร้องออกมาพร้อมกัน รออยู่เป็นชาติ ตอบออกมาคำเดียว อยากชกปากคนพูดจริงๆผ่าดิ อย่าเสือกให้มันมากนักเลย จะรู้กันไปทำไมว่าใครเป็นพ่อปรัชญา แค่รู้ว่าเป็นน้องแล้วก็ดูแลให้ดีก็พอ พอคุณปรีดีพูดต่อมากกว่าหนึ่งคำ ผมรู้เลยว่านายปีศาจมันกวนส้นตีนเหมือนใคร <laughs> นั่นดิ ว่าแต่จะรู้ไปทำไม นายปรินซ์แสยะยิ้มมาทางผม พวกเรานั่งห่างกันไม่ถึง2 ฟุต เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมกับเขาอยู่รัศมีใกล้กันมากที่สุด ยกเว้นตอนอยู่บนเวทีมวย ผมก็แค่อยากรู้ว่าเขาเป็นน้องของผมหรือเปล่า ผมพยายามไม่ใส่ใจอากัปกิริยาของไอ้ปีศาจแต่หันไปเสวนากับผู้มีวุฒิภาวะสูงกว่าแทน มันอยากรู้ว่าถ้ามันปล้ำปรัชญาแล้วจะผิดผีหรือเปล่า นั่นไง เห็นนิสัยไอ้เหี้ยปรินซ์ไหม พระเอกที่ใครๆก็ว่ามันทั้งหล่อทั้งเก่ง แต่เวลามันอยู่กับผม มันโคตรเหี้ยเลย ไอ้สัตว์มาชกกับกูเลยมะ ผมลุกขึ้นยืนเอามือบิดคอเสื้อนายปีศาจในขณะที่มันก็ไวลุกขึ้นเงื้อมือตั้งท่าจะเล่นหน้าผม เฮ้ย อย่ามาฆ่ากันในบ้านนี้ ไปฆ่ากันที่อื่น คุณปรีดีคำรามใส่พวกเรา ผมกับมันจ้องหน้าขู่กันพอไม่ให้เสียฟอร์มแล้วก็ยอมปล่อยมือ แต่ไม่ใช่เพราะคำสั่งของคุณปรีดี คำสั่งพ่อมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นหรอกครับ แต่พวกเราหยุดเพราะรู้ว่าสู้ไปก็เจ็บตัวเปล่า คนทั่วไปมักคิดว่าคนที่ฝึกศิลปะการต่อสู้คงอารมณ์ร้อน แต่จริงๆแล้วพวกเราจะไม่ปล่อยมันออกไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ทั้งผมทั้งนายปรินซ์รู้กฎข้อนี้ดี เพราะครูสอนศิลปะป้องกันตัวทุกคนจะสอนลูกศิษย์ไว้ ฉันไม่เคยนอนกับเพนสี ในที่สุดคุณปรีดีก็ประกาศออกมาจนได้ทำเอานายปีศาจขมวดคิ้วเข้าหากันด้วยอาการหงุดหงิด ส่วนผม เพนสีหนีออกมาจากแก๊งกระทิงทอง ตอนนั้นฉันทำงานอาสาสมัครให้กับองค์กรช่วยเหลือเด็กผู้หญิงที่พ่อแม่ส่งตัวขายเข้าซ่อง ฉันไม่ได้บอกแม่นายว่าฉันทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ พอคุณกาญจนาได้ข่าวว่าฉันเอาผู้หญิงไปแอบไว้ที่หอพัก เธอก็ตามไปอาละวาดจนในที่สุดที่อยู่ของเพนสีก็ถูกเปิดเผย และแล้วสิ่งที่ผมกลัวก็ค่อยๆปรากฏออกมา แก๊งกระทิงทองมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ปรัชญา สาเหตุที่เพ็ญศรีหนีออกมาเพราะเธอรู้ว่าท้อง เธอไม่อยากให้ลูกเป็นอันตรายถ้าเธอต้องรับแขกเป็นโสเภณีในซ่องจริงๆ ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเธอท้อง มีฉันคนเดียวที่รู้ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมปรัชญาถึงไม่เข้าเรียนและไม่เคยออกจากบ้านมาตั้งแต่เด็ก ตอนไปโรงพยาบาลฉันยอมให้หมอลงชื่อฉันเป็นพ่อปรัชญาเพื่อไม่ให้คนในแก๊งกระทิงทองสงสัย คุณปรีดีเล่าเรื่องไปอีก 2-3 ประโยค ผมขี้เกียจฟังเลยถามโด่งขึ้นมา ตกลงใครเป็นพ่อของปรัชญา คุณปรีดีลากลมหายใจยาวเหมือนเห็นใจผม คนเดียวที่เพ็ญศรีมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็คือ หัวหน้าแก๊งกระทิงทอง พ่อนาย เข่าผมแทบทรุดลงกับพื้นเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดลมหายใจ เหมือนมีคนมากระชากหัวใจผมออกจากร่าง อาการคล้ายกับถูกชกซ้ำๆอยู่บนเวที แต่ผมไม่มีโอกาสปล่อยหมัดกลับ ฉันจะพาตัวปรัชญากลับแก๊ง น้ำเสียงของผมที่เอ่ยออกมาคงหนักแน่นไม่พอ เพราะไม่มีใครพูดอะไรอีกจนกระทั่งผมเดินออกไปดึงแขนปรัชญาซึ่งกำลังนั่งหัวเราะกิ๊กกักอยู่กับแดนดินที่โต๊ะหินหน้าบ้าน ปรัชญายังไม่รู้ว่าผมเป็นพี่ชายต่างมารดากับเขา และผมก็ไม่รู้ว่าผมควรจะประกาศความจริงข้อนี้ให้เขาฟังได้อย่างไร เดี๋ยวไอ้เมธีก็ฆ่าตายคาซ่องกันพอดี นายปีศาจดักหน้าผมไว้ คนที่อยากฆ่าปรัชญาไม่ใช่เฮียเมธีแต่เป็นแม่นาย ผมตวาดกลับอย่างพานๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ แดนดินรีบเดินเข้ามาร่วมแขนสามีแห่งชาติของเขาไว้เพราะคราวนี้แววตาของปรินซ์ปีศาจเป็นสีแดงกล่ำ ผมว่าทั้งผมทั้งมันก็คงเหลืออดกันแล้วทั้งคู่ อย่าลืมว่ามันเป็นน้องกู ผมขืนเอาความจริงออกมาอย่างช้าๆหลังจากนั้นทุกคนก็ปิดปากเงียบสนิท เรียกได้ว่าถ้ามีใครทำเข็มหมุดตกพื้นพวกเราทุกคนคงได้ยินกันหมด ผมหันไปมองตาปรัชญาตอนที่เด็กหนุ่มค่อยๆดึงแขนของเขาออกจากมือผม อย่าเพิ่งล้อเล่นตอนนี้เลยเฮีย เดี๋ยวพวกเรากลับไปคุยที่หอพี่ปรินซ์ก็แล้วกัน ถึงแม้ชีวิตปรัชญาจะเร่ร่อนไม่เคยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแต่เด็กคนนี้ไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยทำหน้าเศร้าเวลาที่เขาอยู่กับผม ไม่ว่าจะเป็นตอนไหน เวลาอะไร เขามักจะมีรอยยิ้มปรากฏอยู่บนใบหน้าตลอดวันเพราะเขาเคยบอกผมว่าถ้าเราสองคนยังอยู่ด้วยกัน จะไม่มีเรื่องเลวร้ายอะไรที่พวกเราจะผ่านมันไปไม่ได้ ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน เด็กหนุ่มฉีกมุมปากกว้างพยายามทำให้ผมเห็นว่าเขาก็ยังเป็นปรัชญาเด็กหนุ่มเจ้าเล่ห์เพทุบายคนเดิม ทว่าทั้งผมและเขาอ่านใจกันได้ในทันทีว่าปรัชญาได้ยินคำพูดทุกคำที่ผมเอ่ยออกมา และเขาเชื่อด้วยว่าเรื่องที่ผมเพิ่งประกาศเป็นความจริง เฮีย ไม่ได้ล้อเล่น คุณปรีดีไม่ใช่พ่อของนาย แม่นายเป็นคนของแก๊งกระทิงทอง นายเป็นน้องชายแท้ๆของเฮีย ผมย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ พวกเราขับรถไปที่หอพักตำรวจของนายปรินซ์ ปรัชญาปฏิเสธที่จะกลับไปแก๊งกระทิงทองกับผม แต่ก็ไม่ยอมให้ผมกลับบ้านเช่นกัน เขาดึงผมเข้าไปนั่งอยู่บนเตียง และพวกเราก็นอนกอดกันเหมือนที่ผมกับหมอนี่เคยทำกันบ่อยๆ ตอนที่พวกเราเคยอยู่ด้วยกันเมื่อก่อน ผิดแต่ว่าครั้งนี้เขาไม่พยายามปล้ำผม แดนดินดึงตัวนายปีศาจไปซื้อของที่ตลาด อ้างว่าจะทำกับข้าวให้พวกเรากิน แต่ทั้งคู่ออกไปเกือบ4 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่กลับมาสักที ผมถึงได้รู้ว่าแดนดินคงอยากเปิดโอกาสให้พวกผมได้คุยกัน2 ต่อ 2โดยไม่มีนายปีศาจมาคอยเคาะประตูไล่ผมกลับบ้านมากกว่า นายรู้มาก่อนหรือเปล่าว่านายไม่ใช่ลูกคุณปรีดี ในที่สุดผมก็เริ่มเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษาคนได้ ผมกำลังพยายามก้าวข้ามขั้นตอนการยอมรับความสูญเสียเริ่มตั้งแต่ ไม่ยอมรับความจริง โมโหโทโส พยายามหาข้อเท็จจริง ทั้งที่ข้อเท็จจริงที่ผมต้องการรู้ก็อยู่ตรงหน้าผมตลอดเวลาแล้ว ปรัชญาขยับตัวเข้ามากอดตัวผม มองดูแล้วเหมือนเด็กที่กำลังพยายามจะกอดตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆ ผมมองไม่เห็นใบหน้าของปรัชญา แต่รู้สึกว่าหน้าท้องของตัวเองเปียกชื้นจนกระทั่งศีรษะเขาสั่น ซึ่งทำให้ผมปาดน้ำตาตัวเองไปด้วยอย่างเร็วๆ ไอ้บ้าเอ้ย อย่าว่าแต่หมอนี่ที่ไม่ชอบร้องไห้เลย ผมเองก็ไม่ได้ร้องไห้มานานมากแล้ว ผมบอกคนอื่นมาตลอดว่าเป็นผู้ชายอกสามศอก อย่าเที่ยวครวญคราง ปล่อยน้ำตาตกเหมือนผู้หญิง วันนี้ผมดันทำหลุดซะเอง ไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยโชคชะตา ไอ้ชาติหมา ไอ้ระยำ